krt หนึ่งสี่ศูนย์ตัวนี้ ไม่มือหนึ่ง แม่ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องใหม่เก่าเก็บ สภาพโดยรวมนี่ ไม่ต้องสืบใช้ได้เลย ดันดินดันหน้าด้วยเอาลองดันให้หน่อยป๋า นี่ อ้าวเคยขับแต่จอห์นเดียนะ แล้วมา มาขับ เค อาร์ ที นี่ โอ้โห มันต้องใช้เวลาหน่อย
ปกติไม่ได้ขับคันเล็ก
<laughs> เออเนี่ย ใช้ได้เลยเด็ด เครื่องนิ่ม ระบบสมบูรณ์ เสียงนิ่มมาก เดินหน้าถอยหลังนี่ไม่มีสะดุด โอ้เครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะ สบายเสียงเพราะด้วย ไฮดรอลิกไฮดรอลิก <coughs>
บอกย้ำ
ตัวนี้มีกระบอกน้ำช่วยยก
สองข้างด้วย
สองข้างเลย แม่ใช้ได้สภาพสมบูรณ์ ถ้ารถติด อ่ายางแบน ก็ ตัวนี้มีช่วยตัวช่วยยกเอาขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
ลงก็ช่วยตัวเองได้นะคะทีเนี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นแน่ แน่ เอายกลงหางลงหางหน่อย เอาลงหางหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมไป
อ่ามันต้องช่วยนิดนึง
เออ
เพราะว่ามันต้องใช้น้ำหนักใช่ไหม
เออ
อืม ต้องนี่ต้องมีน้ำหนักถ่วงเขาถึงจะลง
นี่ลวดเกาะเขาไว้อยู่หรือเปล่า
เออโอ้อันนี้ลวดเกาะ เอายกขึ้น <laughs> ยกขึ้น นี่เดี๋ยว แต่มันจะไปพร้อมกันตัวเนี้ย อืม โอ้ยสภาพโดยรวมแล้วมีเสน่ห์เลยตัวเนี้ย ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะตัวนี้นะ เจ้าของขายเอง ป๋าตัวนี้ใช้งานดีไหม
ใช้งานนี้
อันนี้คือเราไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าไอ้ที่ปล่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เพราะว่าเรามี เรามีเยอะ <laughs> ไม่ได้ขับแล้วตัวเนี้ย สภาพถือว่าผ่านเลย อืม โอเค เดี๋ยว ถ้าสนใจก็ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เอ่อต่อรองกันได้สภาพใครที่อยากเอาไปใช้งานต่อ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่มันต้องล้างมันจะแจ่มมากเลย
น่าเห็นไหม
แม้ใครจะล้างให้เราล่ะ โอ้โหพี่
อืม
ได้ได้แล้ว
อันนี้สโล มีเกียร์สโลด้วย
ยาโกโ
อืม
ของไม่ได้ขี่นานนะคะก็เลยไม่กล้าขี่แรง ปกติขี่แต่เก้าสิบแรงนะคะกับร้อยแรง